ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณครับ
พบกันเป็นประจำครับเราจะได้รู้ว่าเย็นนี้เราจะทำเมนูอะไรรับประทานกันดี
หรือไม่เราก็ต้องรู้ว่าอาหารพวกนี้ที่อยู่ข้างหน้าเรามีประโยชน์หรือไม่
ผมเป็นร้อนใน
ใช่
อ้าว
โอเค เดี๋ยวช่วงท้ายของวันนี้รู้แน่
เหมาะมาก
ช่วงท้ายของช่วงนี้
ถูกต้องฮะ
ช่วงท้ายของวันนี้ไหนล่ะ
ก็ไม่เป็นไรนะนิดๆหน่อยๆเวลามีน้อยท่านผู้ชมรออยู่
ใช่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 เวลามีน้อย
มันเล่น
ขอโทษ
ตอบจดหมายสิ ทำไมอ่ะ
ก่อนเข้ารายการหนูกินลำไยรู้สึกร้อนไหม
ร้อนใน
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีใครตัวอย่างผมบ้างไหมครับ
อ้าว
ผมพาภรรยาไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล ระหว่างรอหมอเรียก ผมเห็นแฟนนั่งเล่นไลน์อยู่ จู่ๆก็มีสาวคนหนึ่ง ยืนมาหยุดที่หน้าผม
เฮ้ย
เธอเอ่ยเบาๆว่า พี่ หนูท้อง
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ตายแล้ว
ผมตกใจมาก
เออ
หันไปหันมาคือพยายามนึกว่าเฮ้ย
เขาพูดกับใคร
เราหรือเปล่า
เออ
สุดท้ายเธอมองตาผมอยู่
ครับ
แล้วเราก็พยายามนึกว่าเราพลาดตอนไหน
เฮ้ย
ใจผมสั่นระรัวกลัวว่าเมียจะได้ยิน
โอ้
แต่ยังโชคดีที่เมียเนี่ยยังนั่งเล่นไลน์อยู่
เออ
อ๋อดี
ผมมองหน้าผู้หญิงสาวพยายามนึก ปากจะพูดอะไรแต่มันติดอยู่ที่ลำคอเธอจ้องหน้าผม แล้วเธอก็บอกว่า พี่คะ หนูท้อง7 เดือนแล้วค่ะ ผมนี่ทำอะไรไม่ถูกมือไม้สั่นเมียผมเงยหน้ามอง ทันใดนั้น ฝ่ามือเมียก็ตบมาที่ท้ายทอยผมแรงๆดังพรวด
ว่า ไม่ทันแล้ว
7 เดือนนี่
7 เดือน
แล้วผมก็บอกโอ๊ย เมียก็บอก มึงหูหนวกเหรอคนท้องก็จะนั่งในลูกสิ
นี่ไง อ๋อโอ้ยตายงง
น่าสงสารจริง
โอ้เวียนหัวกับสถานการณ์เหลือเกิน
มัวแต่นึกแต่เรื่องตัวเอง
เข้าใจป่ะ ที่ไหนได้อ๋อสถานการณ์มันจริงเราต้องเอื้อเฟื้อแก่คนท้องเด็กแล้วก็คนชราคนท้องเขาจะนั่งมึงไม่ลุกหล่ะเมียตบหัวเลย
ใช่ใช่ และคนชรา
เขาอุตส่าห์บอกหนูท้องค่ะ
ไม่มันมัวแต่
นั่งมัวแต่คิด
นึกเรื่องตัวเอง
ว่า
นึกเรื่องตัวเองว่า
ไปไหนมาไปที่ไหนมาบ้างยังไง
ไป
เกิดอะไรขึ้น
ใช่คือภาพจริงมันคงจะเป็นอย่างนี้ภาพจริงมันจะเป็นว่าตอนที่เดินไปหาเสร็จพี่ขาหนูท้องค่ะแล้ว
ก็อยากนั่ง
ภาพแบบ
นั่งเฉยไม่พูดอะไรยังมองหน้า
ไม่
ยังมองหน้า
แล้วยังมองหน้าแบบมองพูดบอกทำไม
ตกผวังตกผวัง
ผู้หญิงก็เลยแบบเอ๊ะไม่เข้าใจพี่ขาหนูท้อง7 เดือนแล้วนะคะ
หนูท้อง7 เดือน เดือนแล้วค่ะ
อารมณ์นั้นนะพัวเลยอ่ะเอางี้ดีกว่าแล้วก็
พัว
พี่ครับแต่ผมเป็นร้อนในมา7
ถามว่าอะไร
เดือนนะครับพี่
อ๋อได้
มา
เขาบอกว่ามีอะไรที่ช่วยลด แก้ลดร้อนในบ้าง
อ๋อ
ลดอาการร้อนใน
ลดอาการร้อนใน
ใช
อาการร้อนในนี้เกิดขึ้นได้เป็นปกติสำหรับทุกคนเลย
่
ถูกต้องครับถ้ากินน้ำน้อยก็ร้อนใน
นะครับแต่เราจะ แก้ไขยังไงหรือว่าจะลดอาการนั้นได้ลงไปยังไงเชิญครับ
นอนน้อยก็ร้อนใน
ใช่ครับแน่ๆครับการร้อนในเนี่ยขึ้นอยู่กับการรับประทานเพราะอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะฮะที่มีความร้อนสูงสะสมอยู่จะทำให้เกิดการร้อนใน
ไม่ใช่
ร้อน
ได้
ใช่
ในสูงได้
และแน่นอนนะครับฤทธิ์ตรงกันข้ามทานกันใหญ่เลยนะฮะฤทธิ์ตรงกันข้ามเนี่ยจะเป็นฤทธิ์เย็นก็จะทำให้เราบรรเทาอาการได้แต่สิ่งสำคัญคือต้องรับประทานน้ำเยอะๆอย่างที่คุณโกะบอกและพักผ่อนให้เพียงพอ
อ๋อ
นะฮะนั่นก็คือสิ่งที่สำคัญที่เราต้องทำมาดูครับว่าอะไรที่ทานแล้วช่วย ลดการเป็นร้อนในได้บ้างนะฮะไม่ได้บอกว่าแก้ลดนะครับผักที่มีฤทธิ์เย็นทั้งหมดครับคุณอ๋อครับคุณช่วยดูนะฮะผักอะไรบ้างได้แก่มะระ ชะอมถั่วเขียวเอาไปต้มน้ำตาลซะผักกาดขาวปวยเล้งตำลึงฟักเขียวหัวไชเท้า ผักเหล่านี้รับประทานนะครับในช่วงที่คุณเกิดอาการร้อนใน
ก็คือซีกนี้ซีกนี้ซีกนี้นะฮะพี่น้องครับนี่
นี่นะฮะจะช่วยลดการร้อนในได้เป็นอย่างดีครับส่วนผลไม้ที่ทานแล้วช่วยลดได้นะครับเป็น
นี่นี่ให้กินช่วงร้อนใน
อ๋อหยิบอ้อยนะหยิบอ้อย
อย่างดี มะเฟือง
มะเฟือง
แตงไทย
แตงไทย
ลองกองอ้อย
อ้อยหยิบอ้อยหน่อยหยิบ
อ้อย
นะฮะ
อ้อยให้หน่อย
หยิบอ้อย
อ้อยหยิบอ้อย
หยิบอ้อย
หยิบอ้อยเลยเหรอ
หยิบอ้อย
เออ
ขอบคุณมากครับ
อ้อย มังคุดนะฮะ
<laughs> เหมือนงวง
ส่วน
นี่หนูยังไม่หยิบเนี่ยหนูรอกล้อง
อ๋อ
กล้องก็ยังไม่มา
โอเค
ส่วนน้ำสมุนไพรบางอย่างก็ช่วยลดได้นะครับลดการร้อนในเช่นน้ำมะตูม
น้ำมะตูมนะครับผม
น้ำเก๊กฮวย
อันนี้เดี๋ยวมันตูม
น้ำกระเจี๊ยบน้ำราก
นี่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 
ไม่ใช่อันนี้รากบัว
บัวน้ำหล่อหั่งกล้วย
อันนี้หล่อห้างกล้วย
น้ำใบบัวบก
อร่อย
นี่กินบ่อย
น้ำเหล่านี้ถ้าคุณเกิดอาการร้อนในหามาดื่มได้
ครับ
นะครับข้อควรระวังสำหรับคนที่มีอาการร้อนในว่าไม่ควรจะรับประทานอะไรบ้าง
หางกล้วย
ถ้าคุณร้อนในอยู่นะ
เออเออเออ
ปากตรงปากแตกข้างในพริกไทย
อืม
ดีปรี
อืม
อบเชยอย่าไปรับประ
อืม
อย่าไป
อย่า
ทาน
รับประทานเด็ด
อย่า
เพราะพวกอันนี้มีฤทธิ์ร้อนมาก
ขาด ถูกต้อง
ใช่
จะเบิร์นจะไปกันใหญ่แผลเผลอ
ถูกต้อง ใช่ใช่
งดอาหารที่ทอดด้วยน้ำมันและอาหารรสเผ็ด
อืม
ส้มตรงส้มตำลาบซุปหน่อไม้พักก่อน
อืม
ไก่ทอดพักก่อน
อืม
หวานจัดก็พักก่อนนะครับเป็นอาหารที่ต้องงดในช่วงที่ร้อนใน
อืมอืม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
มากๆงดขนมประเภทนี้ครับบางคนไม่รู้
อืม
ขนมคุกกี้ขนมอบกรอบทั้งหลายแหละขนมกรุบกริบกรอบๆทั้งหลายแหละ
ไม่ได้ ไม่ได้เลยถ้าร้อนใน
งด
ใช่ใช่
ผลไม้บางอย่างก็ควรจะงดครับอย่างที่คุณกำลังเด็ดอยู่ฮะลำไยฮะงด
อะไร
ร้อนในนี่ลำไยไม่ควรทุเรียนไม่ควรเงาะไม่ควรขนุนไม่ควรละมุดลิ้นจี่มะม่วงสุกรวมถึงข้าวเหนียวไม่ควร
แกะแล้วอ่ะจะทิ้งมันก็เสียดาย
กินอีก และก็ผลไม้อีกหนึ่งประเภทซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะทานได้แต่มันมีกรดเยอะก็ต้องงดเว้นเช่นมะนาวส้มส้มโอรวมไปถึงเครื่องดื่มที่มีรสซาบซ่าพวกใส่อัดลมทั้งหลายแหละนะฮะเพราะพวกนี้ทำไมรู้ไหมระคายเคืองต่อแผลไม่ได้ทำให้ร้อนในมากขึ้นนะครับแต่ระคายเคืองต่อแผลแผลมันถูกกับการระคายเคืองมันจะขยายไปกันใหญ่ นั่นคือข้อที่เราจะต้องคอยเว้นไว้
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไอ้พวกอาหารเย็นทั้งหลายที่บอกมันจะมีผักเย็นกินแก้ร้อนใน
คนจีนชอบสอน
เนี่ยพวกผักเย็นพวกผักเย็นพวกของร้อนพวกนี้กินไม่ได้ของทอดของอะไรอย่าไปกินก็จะช่วยให้เราหายอาการได้ตอนนี้เป็นร้อนในป่ะ
ร้อนในครับ
ร้อนในอดอันนี้ผมเอาเอง
อ๋อได้
ทำไมไม่อย่าดิร้อนในมันจะยุ่งทำไมเราร้อนใน
เอานี่ไปกิน
นี่มันละเอาไป เอามันละ
จะต้มหรือกินสดก็กินไป
มันละเอาไปอะไรไม่พอใจ
จะไปเอา
นี่แกป่ะ
อันนี้
อันนี้ผักเย็นแก้แก้ครับแก้ครับ
ครับ เอาไป
เนี่ยแก้ร้อนใน เอาไป
ใบบัวบกเอาไป
ไม่ไหวครับอาแล้วนะ ไม่ไหวแล้วคุณผู้ชม พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าหนูจะพาอาไปหาหมอเพราะว่ามาละทิ่มเขาแล้ว
พักสักครู่เดียวครับ ไข่พะโล้โบราณครับ มันอร่อยจริงๆ
เป็นพะโล้โบราณที่แบบแปลกใหม่มาก
ไม่เหมือนใครในโลก
เต้าหู้จะอร่อย
เนี่ยของโบราณมันเป็นอย่างนี้
อาจารย์ไม่รีบกลับใช่ไหมครับ อาจารย์มีไข่อีกมีหมูสดเดี๋ยวอาจารย์เลิก
ไม่ใช่อาจารย์ขนาดนั้นได้ไง ครัวคุณต๋อย